สวัสดีครับ ผมหมวด KTM ครับ จากช่องมิตซูไทยแลนด์ที่ปรึกษาการขายจากบริษัทกวงไทยมอเตอร์เซล สาขาบางนาตราดกม 13 ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถยนต์ Mitsubishi Triton Double Cab Plus 2.4 m y w a y GT Auto Minor Change ปี 2023 นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 956,000 บาท กับเครื่องยนต์ 2.4 m y w a y Turbo ให้แรงม้าอยู่ที่ 181 แรงม้านะครับ วันนี้ผมจะมาบอกโปรโมชั่นแคมเปญแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ กับรถยนต์มิตซูบิชิคันนี้นะครับ คันด้านหน้าของผมนั่นเองที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับ เรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ผมจะพูดโดยรวมของด้านหน้านะฮะที่ผมตกแต่งไปนะครับผมจะมีฝากระโปรงหน้า ไฟหน้า แล้วก็ตัว C แล้วก็สเกิร์ตนะครับที่ผมอัปเกรดให้กับลูกค้านะครับ กระโปรงหน้าติดตั้งโลโก้ไททันสปอร์ตสีดำด้านนะครับ คันนี้ลูกค้าขอเป็นสีดำเงาตัดดำด้านทั้งคันนะฮะ จะไม่เล่นลวดลายอะไรมากมายนะครับผมมาพูดถึงตัวโคมไฟหน้านิดนึง โคมไฟหน้านะครับ ลูกค้าติดตั้งครอบไฟหน้าดำด้าน แต่เน้นโลโก้นูนแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ดูเรียบๆเนียนๆนะครับ clean clean แต่ดูสปอร์ตมากๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว C ตัว C ซ้ายขวานะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยเราทำการครอบให้เป็นสีดำเงานะครับ ด้านหน้าก็จะดูดุประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวสเกิร์ตนะครับ นี่สเกิร์ตรุ่นนี้เป็นสเกิร์ต RBS นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยทั้งสองข้างเห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวหูลากก็เป็นสีดำเงาเช่นกันนะครับ ในรุ่น GT เนี่ยจะมีกล้องนะครับมีนี่ตัวนี้จะมีกล้องหน้านะครับ พร้อมกับกล้องรอบคัน แล้วก็ตัว Bird Eye View ก็คือกล้องมุมมองจากด้านบนเป็นกล้อง 360 องศานั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมติดตั้งให้กับลูกค้าไปก็คือตัวโช้คอัพค้ำฝากระโปรงหน้าด้วยนะครับ รุ่นนี้ผมก็ติดตั้งให้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านข้างนะฮะคันนี้ติดซุ้มล้อ RBS ขนาด 6 นิ้วแบบเรียบนะฮะไม่มีหมุดนะครับ นี่ตัวนี้เลย นี่ฮะซุ้มล้อแบบเรียบขนาด 6 นิ้ว แต่คันนี้ใช้ล้อเดิมๆนะครับ เน้นนุ่มนะครับ ใช้งานจริงๆเลยคือไปวิ่งถนนทางดำลูกค้าไม่เปลี่ยนล้อแม็กนะครับ ใช้ล้อเดิมและยางเดิมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับสำหรับตัวด้านข้างรถนี่นะฮะกระจกดำมือจับดำข้างบนติดกันสาดนะฮะแล้วก็ติดตั้งตัวเบ้ารองมือเปิดตัวนี้ เป็นสีดำด้านพร้อมสติกเกอร์นูนนะครับ เป็นสเปคเดียวกับตัวครอบไฟหน้านะฮะประมาณนี้เลยแล้วก็ตัว เหยียบชายบันไดก็เป็นสีดำเหมือนกัน ตัวนี้ก็คือจะเดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวครอบฝาถังน้ำมันด้วยนะฮะ นี่แบบนี้ นี่ครับ มีสัญลักษณ์คำว่า Triton ให้ด้วย มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็ ติด ผ้าใบคลุมกระบะนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าใบคลุมกระบะ จะเป็นแบบตีตุ๊กแกนะฮะนี่ฮะ กระบะท้ายเราก็ติดโช้คอัพฝากระบะท้ายนะครับ ตัวผ่อนแรงกระบะนั่นเอง เราก็ติดตั้งให้กับลูกค้านะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ ด้านท้าย กันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นสีดำอยู่แล้วในรุ่นของปี 2023 นะครับ มือจับกระบะท้ายก็เป็นสีดำนะฮะ สิ่งที่ผมแถมให้กับลูกค้าก็คือ ผ้าใบ ตัวผ่อนแรงแล้วก็ ตัวครอบไฟท้ายนะครับ เป็นงานเดียวกับตัวครอบไฟหน้านั่นเอง นี่ครับประมาณนี้นะครับ จะให้ดูรอบคัน เน้นสไตล์เดิมๆแต่งเรียบๆดูดีนะครับผมพร้อมกับส่วนลดอีกหนึ่งจำนวนนะฮะลูกค้าได้ไปแล้วก็ดอกเบี้ยไม่ถึง 1 บาทนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างดีกว่าว่า ในรุ่นตัว GT Auto ปี 2023 เนี่ย มีอะไร เพิ่มเติมแล้วก็แตกต่างกับรุ่นปี 2020 บ้างนะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย4ก้านหุ้มหนังนะฮะเป็นพวงมาลัย multifunction ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วย แล้วก็มีระบบ Cruise Control พร้อมกับระบบรับสายวางสายนะครับ แล้วก็มีตัว iMID สำหรับตั้งค่าทริปต่างๆ บนพวงมาลัยอีกต่างหากนะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับ สวยงามครับผม มาดูตำแหน่งคอนโซลทีแล้วก็ตัว dashboard ด้านหน้านะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะนี่นะครับตำแหน่งวางเกียร์สวยงามครับผมแล้วก็ มีตัว ให้ดูนะฮะ แล้วก็ มีระบบ auto stop นะครับ แล้วก็มีตัว wireless charger นะครับ นี่แท่น wireless charger อยู่ตำแหน่งนี้ เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงหน้าจอ touch screen ขนาด 7 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับ แล้วก็ แอร์นะครับแอร์เป็นแอร์ auto นะครับ แล้วก็ด้านบน จะเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนั่นเอง รุ่นนี้ที่ ภายในในรุ่นปี 2023 ก็คือสรุปนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกับปี 2020 มันได้ change แค่ภายนอก แล้วก็อัพราคาขึ้นเล็กน้อยนะครับ 20,000 กว่าบาท ประมาณนี้นะครับภายนอกโดยสารไปเดี๋ยวเราไปสรุปแคมเปญด้านนอกกันดีกว่านี้นะฮะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจโปรโมชั่นแคมเปญในรุ่น Mitsubishi Triton หรือตัว Xpander ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นคอร์สเป็น GT ลูกค้าก็สามารถสอบถามหรือว่า add ลิงก์ไลน์เข้ามาสอบถามก็ได้นะครับโปรโมชั่นในช่องมิตซูไทยแลนด์สุดยอด ไม่เชื่อ add มาถามดูนะฮะวันนี้ผมหมวดก็ลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ